ยู่เอาครับพี่น้อง เอาไหมครับ เอาไหม มื้อสุดท้ายครับพี่น้อง เอาสิมากอกข้าวกันครับ นี่แหละครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงของปีนี้ครับ กะบ่ใส่เต็มครับ นี่พี่น้องเบิ่ง ใส่ซ้ำนี่ครับ
ประมาณ
กะว่า 2 ปิดครับ นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเอามาเทียบจังซี่ครับ
น้อยของหมูมันน้อย
เดี๋ยว ขออนุญาตกอกข้าวก่อนครับพี่น้อง ให้มันแล้วมันทั่วครับ แล้วแท้ละครับมื้อนี้ กอกไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละครับ เอาส่ำนี้ครับ พอดี พอดียกง่ายครับ โจมง่าย
พอ 50 อยู่
เอาขึ้นเล้าขึ้นรถครับ ก็มื้อนี้มีน้าเพิ่นมาซอยครับ ซอยมัดซอยกอก รอบแรกครับ คงจะเหลืออีกประมาณ 30 กระสอบแล้วครับ เพราะว่าเฮาบ่ใส่หลาย เฮาใส่ส่ำนี้ครับ ยกใส่อันล้อ ยู้ไปพุ้นได้อพี่น้อง บัดนี้ ยู้ขึ้นไปตามเล้าห้องนี่ครับ <laughs> โอ้ย ไปครับ
ถอยเด้อ
เบิ่งล้อเด้อ ขอไปเด้อ
ถอยลงเด้อ
ถอยลง เออ ถอยหลังลง เออ ที่อยู่ไว้ เออ
โอ้ แดดจะสุด
ไป
อยู่มันบ่ฝืดก็ดอได้นี่นั่น
ยู่เอาครับพี่น้อง ยู่ไปตาม เล้าห้อง อันนี้จะเป็นห้องน้ำไหลครับ ตอนยังน้อยผมก็ ยู่เขาจังซี่ล่ะครับ ตอนอยู่ประถมกันครับ ตอนประถมตอนมัธยมกัน เอาเฮ็ดแล้ว เขาก็ยู่เอาครับ ยู่พา เอาทางควายไปได้พี่น้องแต่ก่อนนะก็ตัดให้หน้าครับเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นห้อง ยู่เขาไปครับ วิถีเก่าชาวนาภูพานครับพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมา เกี่ยวเข่าฟาดเข่าครับ ป่านนี้ก็ เอาขึ้นยุ่งขึ้นช้างตัวพี่น้องโอ้ย มือสุดท้ายแล้วครับสิแล้วเลยละ ครับ <laughs> ขึ้น โอ้ย ผมขึ้นค่อยเด้อครับบัดนี้ นั่นครับ โอ้ยตาย เดี๋ยว ผมตั้งหลักก่อนพี่น้องผมตั้งหลักก่อน ผมตั้งหลักก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องครับเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหมครับ ตั้งหลักไหมครับ ถึงหักไหมครับเมื่อกี้นี่ นี่
Okay. Yeah.
นี่ครับ ติดต่อไม่ครับ โอ้ ออกกำลังครับ นี่พี่น้องขึ้นมานี่แล้ว เดี๋ยวผมเสียรถมาขนครับบัดนี้ ขึ้นมาพี่แล้วครับบัดนี้สบายแล้วพี่น้อง ผมเอารถลงไปหันเพราะว่า มันยากทางเขาเจ้าครับ มันยากทางรถไปรถมา กะ ยากแน่ ผมก็เลยว่า ว่าเป็นหยังหรอกครับ เอาอยู่ขึ้นมาจักหน่อยอยู่มันสบายอยู่ รอบที่สองครับพี่น้อง มาแกะเอาเขารอบที่สองครับ ซุกไปนี่แหละครับ รอบแรกผมติดหักไม้อยู่หันครับพี่น้องต้องถอยลงมาครับ รอบนี้ รอบที่สองมาย่อมติดแล้วครับแลนขึ้นรวดเดียวแล้วครับพี่น้อง
เลิศค่ะ
เยี่ยมครับ
Wow.
เอาเดี๋ยว จะขึ้นเอานั่นเล่ากันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นเล่ากันครับอันนี้ ใบย่อครับใบย่อครับพี่น้อง
ย่อกับคูณ
เอามาใส่นะ
ย่อกับคูณให้มันคูณมันย่อ
ใบย่อครับใบต้นคูนครับเป็นว่า อัน ขึ้นเล่าใหม่ เขาเฮ็ดจังสี่ครับ อัน ประเพณี คนลาวอีสานบ้านเฮาครับหรือว่าผู้ไทยก็แล้วแต่ครับเพราะว่า ผมก็ เป็นผู้ไทยคือกันครับ เพราะว่าตาผมเป็นผู้ไทยครับ ธรรมเนียมผู้ไทยเพิ่น อันยามขึ้นเล้าขึ้นหยังแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธี อันเปิดประตูเล้าครับเปิดประตูเล้าก็หมายความว่าเดือน3ออกไม้3ค่ำครับผม เดือนหมายเดือน3ออกไม้3ค่ำ เฮ็ดพิธีเปิดประตูเล้าก็คือว่าเพิ่นสิเลี้ยงครับ เลี้ยง เป็นหยังจังว่าต้องเป็นเดือน3ออกไม้3ค่ำแต่ก่อน เฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำนี่เฮาบ่ได้จ้างบ่ได้หยังครับเฮ็ดเอา กะมันสิเอาขึ้นยุ้งขึ้นช้างแล้วตอนนั้นครับผมแล้วตอนประมาณ เดือน2เดือนอ้ายเดือนยี่พุ่นละครับ ประมาณเดือนยี่ปลายๆครับก็คือประมาณปลายๆเดือนกุมภาครับ กลางๆเดือนกุมภาพอฮอดเดือน3ออกใหม่ ก็ประมาณปลายกุมภาต้นมีนาครับประมาณนั้น ก็สิเป็นเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีเหล่าไหไก่โตครับเลี้ยงเปิดประตูเล้าครับ เฮ็ดบุญ คุ้นเขาในเล้าครับ เป็นจังซั่นครับประเพณีแถวบ้านผมแต่เก่าแต่เดี๋ยวนี้ก็ ประตูเล้าก็ อันพิธีประตูเล้าอันยกผ้าโตผ้าหยังเหล่าไหไก่โตก็บ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องมีแต่บอกกล่าวซื่อๆครับตอนนั้นก็ ไป เดี๋ยวเขา เอาขึ้นเล้าครับบัดนี้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ฤดูการเก็บเกี่ยวปีนี้ครับ อันนี้กะ พ่อเพิ่นกะ ม้วน แหยงแล้วครับ ม้วนผาแหยงครับม้วนผามุ้ง ผาล้านที่เฮา เอามาตีเขานั่นแหละครับเอามาฟาดเขาแล้วพี่น้องแล้วก็เหลืออัน ที่เป็น ข้าวปลูกครับผม กับข้าวอยู่2กระสอบครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องสำหรับการเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำของเฮาในปีนี้ครับ วิถีเก่าชาวนาภูพานครับอีสานสมปีมาลำมาลอยพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะครับเนาะตั้งแต่เฮาตกกาครับตกกาแล้วพามาหลกกาครับพามาดำหน้าจนกระทั่งเฮามาเกี่ยวแล้วก็มาฟาดเอาออกจากห่วงเป็นเม็ดครับเหลือ2สอบสุดท้ายครับที่ยังไม่ได้ยกขึ้นล้อเอาเข้าบ้านครับผมนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นข้าวปูครับเตรียมไว้เฮ็ดปีนาพี่น้องเตรียมไว้ตกกาปีนา นี่ก็เป็นทั้งฟัง พวกกระสอบพวกปลาเต้นล่ะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย สำหรับคลิป อันเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำวิถีเก่าชาวนาภูพานเฮาครับกะบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้กะ คงสิขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับที่อยู่นำกันมาครับ <laughs> ตั้งแต่ เฮา ตกกาเฮาดำหน้าพุ่นล่ะครับพี่น้องจนมาฮอดมื้อนี้อีสานสมปีมาแล้วมาลอยครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับสวัสดีครับ เอาขึ้น ล้อมาบ้านครับพี่น้อง